อร่อยมาก รสดีอ่ะ บอกจริงว่าคือตักมาก็รู้แล้วว่าสด
ฟันกรามร้องไห้
ใช่ <chuckles>
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้และ
จริงๆค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Orienten นะคะอาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารอะไรจ๊ะ
Lord Jim ค่ะ
อยู่กันที่ Lord Jim นะคะ ถือว่าเป็น buffet เนาะ
Buffet ในตำนาน
ในตำนานที่
ใช่
พี่คนนี้ได้บอกเอาไว้ว่าดีที่สุดในประเทศไทย
ดีที่สุดจริงๆอืม
ดีที่สุดยังไงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิมกันนะคะ แล้วก็ลุยบรรยากาศกัน ตอนนี้อาจจะเสียงดังนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวเป็นอัดเสียงใส่เอาละกันเนาะ จะได้แบบว่าไม่ดูจะได้ไม่ยากจนเกินไปนะคะเอาไปไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
โฟกาคือแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวมากตักเลยตักให้หน่อย
โอ้โหปลาคือเลิศมาก ฉันตักให้เธอไหม อร่อยมากอันนี้ขอบอก confirm
ค่ะก็เราก็ไปตักข้าวมาแล้วนะคะ ไปตักอาหารมาแล้วแต่แบบว่าคือลายอาหารเขาค่อนข้างแบบมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันดูมีคุณภาพทุกอย่างนะคะแล้วก็เราอะมากันตั้งแต่ตอนเที่ยงคือห้องอาหารเขาจะเปิดเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บคนก็จะแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> เยอะมาก
เข้ามาเลยนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นห้องเปิดถึงกี่โมงคะ
บ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ
ก็คือเป็นรอบเนาะยาวไปเลยถึงบ่าย
ใช่ใช่เป็นรอบ
2 โมงก็คือมาให้คุ้มที่สุดก็คือมาตอนเที่ยงนะคะทุกคนแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราไปตักมาเมื่อกี้นะคะคือ
อันนี้เขาบอกว่าอร่อยจริงๆนะเป็นแบบ
ชิ้นใหญ่มากชิ้น
ฟูกา
ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะคุณผู้ชม
จริงๆจะบอกว่าไม่เคยเห็นฟูกาที่แบบอยู่ใน buffet แล้วชิ้นใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งนะคะ
ซีฟู้ดค่ะ
ตัวใหญ่พอๆกับโฟกาเลยนะคะตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีอาหารที่แบบต้องสั่งก่อนเนาะก็จะเป็น
ใช่
อย่างเช่นพวกแบบซุปทรัฟเฟิลหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเป็นสเต็กเนื้อนะคะเดี๋ยว
สเต็กใช่สเต็ก
insert ให้ยกขึ้นมาน่าจะพังพินาศหล่นลงมาหมดนะคะ
<chuckles>
แล้วก็มีเป็นลายที่เป็นเหมือนกับพวกแฮมพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาจะหั่นใหม่เลยสดๆทุกชิ้นถ้าเราอยากจะทานอะไรเราก็เอาจานไปให้เขานะคะแล้วก็ให้เขาตักมาให้ได้เลยค่ะก็แอบชิมนิดนึงก่อนละกันเนาะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ เอาอะไรก่อนดี
มันจะมีตัวโฟกาเนี่ยเขาก็จะมีให้กินกับมะม่วงหรือว่าเป็นพีชนะคะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆเราแนะนำว่าเวลาตักโฟกามาแล้วเนี่ยก็คือเราต้องกินคู่กับ rocket salad ซึ่ง rocket salad ตัวเนี้ยค่ะมันต้องมาพร้อมกับแบบ balsamic นะคะ
ต้องมาสั่งแยกนะ
ก็จะแบบเข้ากันใช่มันต้องตักแยกเข้ากัน
ปลาหมึกไปแยก อร่อยมาก
จริงไหมคะอร่อยมาก เดี๋ยวขอชิมให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
ชิ้นใหญ่ดีนะ
อืม มีคนเคยบอกจริงๆนะว่าโฟกาที่นี่อร่อยที่สุด
อืม
วันนี้เชื่อละ
อืม
อืม
แต่มันจะเป็นลักษณะที่
อร่อยจริง
ฟัวกราเขาเนื้อแน่น
อืมไม่เละ
เนาะไม่เละเพราะที่บางที่เนี่ย มันจะแบบเหลวเป็นน้ำเหมือนทะเลเนี่ย
ใช่ใช่อันเนี้ย
มันก็จะแบบกรอบนอกนุ่มในอร่อย
ใช่ใช่อร่อยจริง
ต่อมาเป็นซุปทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาแบบแก้วแบบนี้ อันนี้แอบกินไปแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้แล้ว
ๆค่ะเดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงอันนี้เราต้องสั่งออเดอร์นะคะไม่มี อืมรสดีอะ เนาะ
เบาๆ เป็นแบบ light ๆแต่ถามว่ากลิ่นทรัฟเฟิลไม่ได้แบบ
เบาๆใช่
จมูกแตกขนาดนั้น แต่ว่าอร่อย
แต่ว่า ซุปทรัฟเฟิลเนี่ยเขาไม่ได้มีอยู่ในไลน์ buffet นะคะคือมันมีอยู่ในแบบใบเมนูอะค่ะที่เขาให้เราสั่งเพิ่ม
อืม อืม
นะคะคือ buffet ที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือมันจะมีในไลน์ buffet ด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเขาจะมีอยู่ในเมนูนะคะให้เราสามารถออเดอร์ได้แต่ว่าเราจะสั่งกี่จานก็ได้ค่ะ อืม
แล้วต่อมาก็จะเป็นเนื้อละกัน เพราะว่าเราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นลายที่สั่งมา คิดว่าน่าจะเป็นแบบ ลายอร่อยของเขา
ใช่ค่ะ เนื้อเขาเสิร์ฟมาเหมือนแบบขายเลยอะอันเนี้ยสวยมาก
ดีมากนะคะ
อืม ใช่
จะเป็น tenderloin
ใช่ๆนี่เนื้อเขาจะเป็น tenderloin อันนี้ความสุกที่สั่งให้แองจี้จะเป็นแบบ medium rare
medium rare
นะคะเดี๋ยวลองให้แองจี้ลองเปิดดูว่า medium rare ไหมเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็จะมีสลัดเล็กๆ
เฟรนช์ฟรายทรัฟเฟิล ลุ้นกันนะคะว่าเนื้อจะ เป็นอย่างไร
อุ๊ย medium rare พอดีเลยอะสวยค่ะสวยเลยสวยเลย
เออใช้ได้
อันนี้ก็คือเสิร์ฟนะคะพร้อมตรงนี้เลย โอเค
นี่นะคะ ตัดมาแล้ว ชิมเลยนะเพราะว่าคนนี้ไม่กินเนื้อเนาะ
จิ้มเลย ใช่
เนี่ย
อร่อยไหม
มันจะมีกลิ่น ไหม้ของเตาอ่ะ น่าจะเป็นเขาแบบมีกลิ่นเตา smoke
Smoke อืม
มา อร่อยดีค่ะ
อืม
หอม เนื้อก็ด้วยความเป็น tenderloin เนาะ ไม่ค่อยมีมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งจนแบบว่า ฟันกรามร้องไห้
ใช่ <chuckles>
กินเฟรนช์ฟรายมากินเฟรนช์ฟรายได้เดี๋ยวทานเฟรนช์ฟรายด้วยกันนะคะว่าเป็นยังไงอร่อยไหมแต่ว่าเฟรนช์ฟรายที่เราเสิร์ฟมาก็จะไม่เยอะมากนะคะ อร่อยดีอ่ะมันกรอบๆใช้ได้เลยกรอบๆ
ต่อไปนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารทะเลนะคะวันนี้ก็คือเราตักมาให้มันจะมีกุ้งมีปลาหมึกซึ่งเขาจะ grill ไว้ตรงอันนี้อยู่ในไลน์ buffet เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ชิมสิ
ก็เดี๋ยวให้ชิมว่าเป็นยังไง นะคะก็ ความสดของกุ้งเนี่ย บอกจริงว่าคือตักมาก็รู้แล้วว่าสดอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะกุ้งย่างของเขานะคะแล้วก็จิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูซิว่าแซ่บไหม
ดนะคะของเขา จะดูว่าเป็นยังไง
อืม
อืมสด สดเลย
อืม
สดเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยมากแล้วหวานอะ อืม เวลาเราไปกินอาหาร Buffet อะก็คือแบบจะไม่ชอบเลยจริงๆไม่ชอบเพราะว่าเหมือนเขาใช้ของไม่มีคุณภาพ
อืม
ก็คือเป็นของราคาถูกแต่ว่าสำหรับที่ Lord Jim เนี่ยไม่ใช่นะคะของที่เขา
ตากุ้งใสแจ๋ว
ใช่เขาบอกว่าของที่เขาเอามาทำในร้าน Buffet คือของที่เขาขาย à la carte เลย
อืม
อืมนะคะ
อ๋อลืมบอกไปน้ำเครื่องดื่มที่นี่
ค่ะ
เป็นคิดเป็นหัวได้ใช่ไหมก็คือ420บาท
ใช่ๆ บวกบวกใช่คือเขาจะมีแบบเหมือนราคา
บวก
Buffet อะวันนี้ที่เรามาทานก็คือ 2,550บวกบวกถูกไหมคะแต่เนี้ยไอ้ถ้าเกิดว่าเราจะกินน้ำเป็นขวดคือพวก
อืม
Still Water หรือว่า Sparkling เราก็สั่งออร์เดอร์ไปแต่ถ้าเกิดเราอยากกินแบบเป็นแพ็กเกจเขาจะมีแพ็กเกจขายในราคา420บวกบวกใน420บวกบวกเนี่ยก็จะมี1น้ำแร่ก็คือจะเป็น
อืม
Still หรือ Sparkling ก็ได้
เลือกได้เป็นของ Acqua Panna นะแล้วก็ San Pellegrino นะคะ
ใช่มันมี sparkling ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผลไม้คั้นสด มี3อย่างเมื่อกี้เขาแจ้งเรา มีน้ำส้ม
มีส้ม สับปะรดแล้วก็แตงโม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะรวมชากาแฟด้วย
อืม
อันนี้คือเราจะดื่มกี่แก้วก็ได้
ใช่ก็เหมือนเป็น free flow เนาะ
ใช่
ภายจนถึงบ่าย 2จนถึงหมดรอบ 420อันนี้รู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่า
ๆใช่ คุ้ม
ปกติน้ำแร่อะขวดหนึ่งก็200 300 แล้วแต่ที่
ๆใช่ๆเพราะว่า ไอ้น้ำผลไม้สดแบบเนี้ยถ้าโรงแรมขายคือแก้วหนึ่ง200-250อยู่แล้ว
เราสั่งเท่าไรก็ได้แล้วน้ำส้มหวานมากไม่ใช่น้ำส้มแบบ
ใช่ อืม
เปรี้ยวปี๊ดมาไม่ใช่นะคะอร่อย
อร่อยอร่อยจริงๆอร่อยนะต่อไปนะคะเดี๋ยวให้ชิมอีกตัวหนึ่งคือเป็นปลาหมึกนะคะตัวปลาหมึกเนี่ย เดี๋ยวให้ชิมนิดหนึ่งนะคะว่าซีฟูดอีกหนึ่งตัวซึ่งเขาก็จะจัดวางไว้ใกล้ๆกับกุ้งติดกันเลยนะคะชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ซีฟูดอีกหนึ่งตัว
ว่าเป็นยังไงบ้าง อื้อฮือสดเหมือนกันนะ
อืม
สดเลย อื้อฮือ สดมาก สดเลย
อืม แล้วก็ มันต้องน่าจะต้อง book ล่วงหน้าเนาะที่นี่
ที่นี่ต้อง book โต๊ะล่วงหน้าตลอดไม่งั้นโต๊ะเต็ม
เพราะว่าคนเยอะมากตอนนี้เสียงดังมากแล้ววันนี้ดันเป็นวันที่เราไม่ได้เอาไมค์มานะคะ
ใช่ ใช่คือแบบอื้อฮือมันพลาดไปแล้วความผิดดิฉันเอง <chuckles>
โทษคนนี้ <chuckles> ไม่เป็นไรเราคิดว่าทุกคนให้อภัยเราได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ต่อมา
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินแล้วไปทานแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนมา
ใช่
ลองดูกันนะคะก็คือ
ๆอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแฮมไหมอะ
อันเนี้ยคือแฮมที่ตอนที่ไปตัดอะคือมันมาเป็นก้อนแบบใหญ่ขนาด
อืม ชิ้นใหญ่มากใช่
แล้วเขาก็แบบหั่นใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็มีเนื้ออันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเนื้อนะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีหลายอย่างมากมีไก่มีอะไรอย่างเงี้ยดูตรง station นะคะเราสามารถที่จะเดินไปแล้วก็แบบ
ใช่
จิ้มๆแล้วก็ให้เขาหั่นให้ได้เลยแต่ว่าตัวแฮมเนี้ยน่ากินมาก
ใช่ อืมนะคะก็
เป็นแบบ Honey Glazed Ham something นะคะ
ใช่นะคะ
กินอันนี้ไหมคะมัสตาร์ด
ได้ๆ Grain Mustard
อาโอเค
อันนี้ที่จริงชอบมากเลยนะตัวที่แองจี้ตักมาเนี่ยเขาเรียกว่า Grain Mustard มันจะเป็นเม็ดๆมัสตาร์ดธรรมดามันจะไม่มีเม็ดแบบนี้
อืม
ค่ะ
ชิมเลย
อื้อฮือ หอมมาก
อืม น้ำจิ้มกับ ketchup นิดนึง
อืม
ตามเข้าไป
น้ำจิ้มก็อร่อยนะมันหอม
อร่อย
มันเหมือนเขาใช้ของคุณภาพดีอะ
อืม
อืม
แล้วอีกอันนึงจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อ
อันนี้ขอไม่ชิม
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวชิมให้ไม่รู้ว่าต้องจิ้มกับอะไรด้วยแบบแอบงงๆนิดนึงแต่ว่าอ๋อแล้วมันก็มีปลาด้วยนะมี
ให้จี้ชิม <chuckles>
sea bass มีอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยนะคะ
อร่อยไหม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเนื้ออบอะ
อืม คือมันเป็นการเอาอบแล้วก็เอาไป grill
อืมๆมันน่าจะเหมือนเป็นอบเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบเหมือนตัวแรกที่เราสั่งมาเป็นสเต็กเนาะ
มั้ง กินกับซอสอะไรสักอย่างอืม
ไม่เหมือนกัน
อร่อยนะ
อืม
อาจจะหนักเค็มนิดนึงตามแบบ พวกนี้เขาจะชอบแบบ ใส่แต่เกลือใส่แต่อะไรอย่างเงี้ยใส่เกลือพริกไทยนะคะก็มี mashed potato
ใช่ค่ะจะบอกว่าจริงๆอาหารที่เนี่ยค่ะนอกเหนือจากที่เราชิมให้ดูวันนี้นะคะมันจะมีเยอะมากหลากหลาย station เลยนะคะก็คือแนะนำคือมาแล้วไม่ผิดหวัง
อืม มีอาหารไทยด้วยสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบ
อืมๆ
ไม่แน่ใจว่าจะทานได้ไหมสำหรับเผื่อพาผู้ใหญ่มาเอาจริงๆแถวเนี้ยมีแต่แบบคนพาผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะนะคะแล้วก็มีอาหารไทยขอโชว์นิดนึงอันนึงแล้วกันก่อนจบก่อนจะ
ใช่ๆ อืม
เราจะไปกินก็คือตัวนี้ค่ะคือเรายังไม่เห็นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันสวยดีนะคะก็คือ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอุ๊ยแกน่ารักจังเลยเขาทำมาดูดีมาก
นะคะ นะ หอมมากขอแอบชิมหน่อย
อุ๊ยชิมเลยดีกว่าชิมชิมเลยชิมเลย
ถือให้เดี๋ยวถือให้
อาได้ๆมาถือให้
ตักเลยคุณเจ้เอาช้อนมา ชิมน้ำซุปกัน
อุ๊ยอร่อยอะ
อืม อร่อยแต่อาจจะอ่อนเปรี้ยวนิดนึงนะแต่ว่าจี๊ดจ๊าดดีเอาสำลักเลยนะคะ
โอ๊ย
สำลักเลยนะ
อือๆ
อร่อยดีมันอ่อนเปรี้ยวไปนิดนึงนะแต่ว่าก็โอเคอร่อยนะคะแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วยมีขนมปังมีชีสมากมายหลากหลายมากมายนะคะ
อร่อย ใช่ๆๆ เออ
ก็ขออนุญาตไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าจ่ายไปเท่าไหร่อะไรยังไงรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเท่าไหร่แล้วบ้างนะคะ
ใช่
ไว้เจอกันค่ะไปกินแล้ว ก็คือยังกินไม่เสร็จนะคะแต่ว่าต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะสิ่งนี้คือแบบ
ใช่
ที่สุดมากๆก็คือ
หมูกรอบ
หมูกรอบค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะชิ้นแบบยังไง
มันกรอบมากแบบว่าขอโทษนะ ความแบบ เนี่ยมันมีเสียงเนี้ย เจ๊กินเลยเมื่อกี้กินไปแล้ว1ชิ้น คือกรอบฟันระเบิด
คือกรอบแบบว่าคือกินเสร็จต้องแบบ ก่อนนะคะ
เอาเลยน้องไม่กินแล้ว
โอเค
อิ่มแล้ว
โอเคค่ะอยากให้กินว่าแบบเป็นยังไงคือมันกรอบมากอะมันกรอบแบบกรอบมาก อื้อฮือ
เสียงคือแบบ กระแทกหูอย่างเงี้ยนะคะ
อื้อฮือ
อร่อยมากหมูกรอบคือ the best of the best
อื ม อร่อยจริงค่ะ
รองลงมาจากฟัวกรา เพราะว่ายัง I love ฟัวกราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปสู่ของหวานกันคุณจินสัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นอะไรฟองดูเหรอ ฟองดู แล้วก็มี สลิม ฟักทองเฮ้ยน่ากินนะ แล้วก็ อันนี้ มีแนวฝรั่งก็มีนะคะ
อันนี้อร่อย
อันนี้นะคะเป็นไฮไลท์นะคะของ Mandarin Orienten นะคะ นั่นก็คือมาการองจ้า กินมากเลยเมื่อกี้เขาเพิ่งมาเติมพอดีเลย
ไอศครีม
and crepes นะคะ ทำสดๆเลย มาค่ะ ก็มาถึงช่วงของหวานแล้วนะคะ เราก็ตักมาทั้งของมันจริงๆของหวานมีเยอะมาก มีทั้งของไทยแล้วก็ของ
ยุโรปเออ
ฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะ แล้วก็มีทั้งผลไม้ด้วยนะ ก็ชิมของไทยก่อนไหมของไทยอ่ะเราตักมาแค่อย่างเดียวก่อนนะคะก็คือเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
อืม อันนี้ก็เป็น signature นะเขาบอก
ใช่ โอ้โห คุณจินตักมาสวยงามมาก
เราก็ตักเองชิมเลยชิมเลยชิมเลยขอชิมมะม่วงได้ไหมอ่าได้ชิมมะม่วง มะม่วงเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ชิมเลยค่ะร้อนที่อยู่ แต่เดี๋ยวกินพร้อมกัน
อร่อยมาก
มะม่วงอร่อย
หวานแบบหวานอมเปรี้ยว
อันนี้ข้าวเหนียว
อืม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมเนี่ยแต่มะม่วงอร่อยมาก อืม
ข้าวเหนียวหอม
ขออีกคำหนึ่งนะมะม่วงอ่ะมันอร่อย
จริงๆขนมอะมีเยอะๆมากแบบที่เรา
ค่ะ
insert ให้ดูเลยนะ แต่ว่าเราหยิบมามี
Crème brûlée นะคะมี hazelnut ปะอันนี้ว่า hazelnut เขาบอกว่าเป็น hazelnut tartlet อันนี้ hazelnut tartlet นะคะตัวนี้ มันจะมีลายเป็นตราของ แล้วก็อันนี้เป็นรู้สึกแบบว่าเพื่อสุขภาพเป็น chia seed รู้สึกแบบดีต่อสุขภาพขึ้นมาเลยมาเริ่มมากินกันดีกว่า
เอาอันแรกก็คือเป็น crème brûlée ก่อนไหม
crème brûlée ก่อนเลย crème brûlée เขาบอกว่าของดีต้องต๊อกแล้วก็มีเสียง ต๊อก
มีเสียงไหม
ไม่มี จบเลย
<laughs> แล้วมันจะดีไหมอะ โอเคนะคะ
มันละลายแล้วแหละ เพราะว่า มันร้อน
อืมอร่อยนะ
อร่อย
อืมอร่อยอร่อย มันไม่ป๊อกแต่อร่อยอ่ะอืม
เนียนมาก
ข้างตรงหน้าผิวมันจะกรอบ
อร่อย
ๆอร่อยเลย
เนียนค่ะผิวเนียนมาก
ตัวนี้เดี๋ยวขอตัดให้นะคะตัวที่เป็นแบบ hazelnut tartlet ข้างบนเนี่ยมันเป็นเหมือนครีม แล้วข้างล่างก็คือเป็น tart เป็นแบบนี้เลย
ชิมเลยค่ะ ใช้ได้นะอืม
เป็น dark chocolate จริงๆควรกินก่อน crème brûlée
เรื่องมันหวานนะ
ตอนนี้มันจะขม
อืมอืมอืม ขออนุญาตไม่ชิมตัวนี้ให้จี้ชิม
รู้เลยว่าไม่ชอบแน่นอน
ใช่ไม่ชอบไม่กินชีส
อร่อย เป็นแบบ เพื่อสุขภาพได้ต่อมาน้อยหน่อย
ต่อไปเป็นตัวเอกเลยจ้าอันนี้ให้ดูนะคะจานนี้ที่ตักมาก็จะมีตัว
มีมาการองสี่รสนะคะ แล้วก็มีคัสตาร์ดพุดดิ้ง crème brûlée เขาบอกว่าคัสตาร์ดพุดดิ้ง crème brûlée และอันนี้เป็นเอแคร์ราสเบอร์รี่ไม่เคยเห็นราสเบอร์รี่เอแคร์นะคะเดี๋ยวเอาตัวแรกไปเลยค่ะเอาเป็นนี้ก่อนละกันคาราเมลน่ารักมากมันเล็กๆดีอ่ะ ดูแล้วมันหน้าตาเขาว่าดูอาหารดูอร่อยทุกอย่าง กินกันนะคะ อร่อยนะ อันนี้อร่อยอร่อยกว่า crème brûlée เมื่อกี้อร่อยอร่อยเลยอ่ะขออีกคำหนึ่งกันนะ เนื้อเนียนมากเนื้อเนียนมาก
อร่อยมาก
อืม จริงๆ
recommend อันนี้อร่อย
จริงๆอะอยากบอกว่าอะไรไหมเวลาไปกิน buffet บางที่อะของคาวอร่อยของหวานจะไม่อร่อย
บางที่ของหวานอร่อยของคาวแบบได้เรื่องก็มีจ้า
อืม ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมาคือแบบใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย
prefer ว่าสั่งกาแฟสักแก้วนะจ๊ะเพราะว่าของหวานเนาะ
นะคะ อืม
อืม
อร่อยอ่ะเป็นเอแคร์แบบไม่หวานอืม
อืม ควรมีอะไรแบบนี้บ้างนะคะ
หอม
<chuckles> ไม่งั้นจะหวานไปหมด
อืม หอมและอร่อย
อืม
นะคะ อันนี้ตัวสุดท้ายตัวเนี้ยอร่อยแน่นอนเพราะว่าเขาขายดีมาก
Signature ของ Mandarin Oriental ก็คืออันนี้แล้วกัน
ตัวนี้ละกันอันนี้มันสวยเนอะมันเป็นเหมือนสีแดง
มันมีความแบบ มันมีเป็นอันนี้เป็นแบบทองทองนะแล้วก็เป็นแบบ
ๆใช่ค่ะ
มันจะแบบว่าสะท้อนแสงนี่ถ้าเกิดเจอแสงเนี่ยมันจะมีความแบบเออ
สวยอ่ะ
อันนี้สวยมากรสอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าตักออกมามันสวยตัดไหมหั่นไหม
แองจี้กัดเลย นะ
มาเลยหนูหั่นให้
ได้ คือมาการองของที่โอเรนเตนเนี่ยนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน คือตัดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่กระด้าง มาการองทำยาก
แล้วมันก็จะไม่ละเหลวเป๋วไปเลยอ่ะ
มันก็จะยังคงรูปความเป็นมาการองอยู่ไม่ได้ตัดแล้วรวบหายไปเลยเป็นก้อนเดียวเนาะใช่อ่ะเดี๋ยวเราชิมกันค่ะซึ่งจริงๆแล้วเราไม่รู้ชื่อรสอะเราไม่รู้เลยว่ามันคือรสอะไรแต่ว่ามันเป็นรสที่ขายแหละเออเดี๋ยวจะไปหารูปดูแล้วก็ใส่ให้แล้วกันนะคะว่ารูปอะไร
อืมอร่อย อร่อยมาก
อืม
คือมันจะกรอบข้างนอกนิดๆแล้วมันจะนุ่มข้างใน
เนยถั่วเหรอ นูเทลล่าเหรอเหมือนคล้ายๆนูเทลล่าเลย อร่อยอร่อยมาก
คนนี้ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเป็น green tea pistachio เราเคยกินตอนมาโอเรนเต็ล
อืม นอนที่นี่อืม
แต่ก็จำไม่ได้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ
แต่จริงๆจะบอกว่าแบบมาการองที่เนี่ยมาแล้วไม่ผิดหวังเลยอะไม่เคยผิดหวังเลย คือมันอร่อย
มันเป็นครีมทีอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพิสตาชิโอหรือเปล่า
ยืนที
ยูนีแน่
หอมหอม
ๆอืม
ใช่เลย choco banana อันที่แน่นมาก
กลิ่นแบบว่ากล้วยคือแบบพุ่ง
ก็วันนี้นะคะ เราก็อิ่มกันมากๆจริงๆขนมมีหลายอย่างมีไอติม
ใช่
มีเครปมีอะไรอีกแต่ว่ายังกินไม่ไหวแล้วนะตอนนี้คืออิ่มมากนะคะก็อยากให้ทุกคนมาลองกันดูถือว่าเป็นร้าน
อืม
buffet ที่ คุ้มนะคุ้มราคามากแล้วก็อยากแนะนำให้สั่งน้ำด้วยเพราะว่าเนี่ยก็คือกินน้ำผลไม้ไปคนละประมาณ 2-3 แก้ว
คุ้มแล้วอ่ะ
คุ้มแล้วแล้วก็น้ำอีกแล้วก็กาแฟอีกนะคะมันก็ทุกอย่างมันรวมไปหมดเลยถ้าสรุปมันเฉลี่ยเหลือคนประมาณคนละเท่าไหร่
2,550บวกบวกต่อหัวก็น่าจะเกือบ3,000เนอะพี่ไม่ได้คิดบิลมา
แต่ว่ายังไม่รวมน้ำ
แล้วก็จะ ยังไม่รวมน้ำอีก420บวกบวก
น่าจะประมาณแบบ 3,000 นิดๆ 3,000 ไม่เกิน 3,500
อ่าอ่าอ่าแต่ถือว่าคุ้มนะ
ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าของดีแล้วก็ถ้าใครเป็นสายชอบกินฟัวกรามาเถอะค่ะคุณพี่ขากินฟัวกรา10
อืม
ชิ้นคุ้มแล้วเพราะปกติฟัวกราจานหนึ่งก็ 1,000-2,000 แล้วเนาะ
อืม
จานหนึ่งมี2ชิ้นอันนี้ก็คือกินได้จุกๆไปเลยนะคะแล้วก็มีแบบอื่นด้วยมีอย่างอื่นด้วยนะคะก็บางอย่างอาจจะหนักเค็มนิดหน่อยบางตามสไตล์เนาะแต่ว่าก็ถือว่าอร่อยนะคะขนมอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ อร่อย อืมอืม ใช่อิ่มมาก
อิ่มมากจริงๆนะคะแล้วที่เนี่ยบอกว่าวิวสวยมากนะคะคือถ้าเกิดเห็นน่ะคือมันจะแบบสว่างมากแล้วก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย
อืม
2แนะนำก็คือมาตั้งแต่เที่ยงเลยเริ่มกินตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ลากยาวถึงบ่าย 2ไปเลยจ้ะ ยาวๆนะคะแล้วก็แต่คนจะค่อนข้างเยอะอย่างตอนนี้วันนี้เราก็อาจจะไม่ได้แบบ plan อะไรไปเยอะเพราะว่าคนจะเยอะหน่อยนะคะก็จะเห็นแต่หน้าเรานะคะแต่ด้านนี้ก็จะเป็นวิวสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ดีอะทุกอย่างถือว่าโอเคนะอยากให้มาลองกันนะคะถ้าเกิดรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวันสำคัญอยากจะแบบ
อืม
มากินใดๆใช่ไหมเพราะอีจินเคยมาใช่ไหม
มาครบรอบแต่งงาน
เขาเราแต่งงานโต๊ะข้างๆก็คือพี่อ้ำโต๊ะถัดไปคือดิวอริสรา
ใช่ค่ะ
โต๊ะถัดไปคือใครนะอีกคนนึงซิริต้าคือพี่ซิริต้าเจนเซ่นก็คือแบบว่าดารามาเยอะนะคะ
<laughs> ใช่ เซเลบมาครบเลยค่ะ
เซเลบมาเยอะนะคะเราถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบเซเลบเซเลบนะคะเราก็
มาเลย
มาได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้อิ่มมากขอพักก่อนนะคะพูดไม่ออกแล้วอยู่ตรงนี้
<laughs>
ก้มหน้ามากไม่ได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย